ครับผมสวัสดีวันที่แปดครับผม แปด กรกฎาคมมาเพิ่งออกครับเที่ยงพอดีเลยเนาะ แม่นเดี๋ยวไปเห็นห้างเลยปัน พานเจพามาเอาผึ้งออกครับ ป่ายาง แต่สิมีห้างบ่มีห้างพี่น้อง เจ้าของคนว่าผึ้งห้างขาดมา ลองป่ายาง เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ลื่นด้วยฝนตกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกครับฝนตกทุกวันเลย ข้างบนโน้น มาดูรอบหนึ่งแล้วล่ะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะมาดูอาทิตย์กว่าๆแล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่เอาเพราะว่าดูเหมือน มันยังไม่เป็นดีไง แต่นี่เขาบอกว่ารังมันขาด
นี่น้ำข้างล่างก็มีข้างเทิงก็มี
เนาะนาซิแมนเนาะ
เออ สองหัวเนาะ
เออ
อ้วนเลย
ไปครับไปลุ้นกันข้างบน <laughs> จะได้อะไรไหม
เพิ่ง
มาออกให้เขาครับผมป่ายาง
เพิ่งเพิ่งมันบ่สางลูกมันสางกันหวานเอาแตหวาน
สิบสิบบวก
เออ
ไปครับพานเจว่าสิบบวกครับผมไปลุ้นดู นู่นแหละสูงอยู่ครับกระดึบ จุดครบก่อนเลย สิมีหยังบ่ละเจ๋ ฮะ จังหวะ ฮะ มีบ่มีอะไรเลยตัวเนาะ ครับ ไปต่อ โอ้ น้ำฝ่ออีก โอ้โห น้ำฝ่อเพื่อน ไล่ครับผมขอให้มาออก ไม่ได้อะไรเลย กลับครับ พอได้ลุกไปยำ ดูหัวน้ำเพื่อน ไม่น่ามีครับผม หัวน้ำฝ่อครับ เบาวิวเลย น้ำไม่มีครับผม อ๋อครับผมได้ เดี๋ยวเขาหย่อนลงก่อนครับจะได้ลงง่ายๆ มาไล่ผึ้งให้เขา สุดยอดเลยครับป่ายาง ลมก็แรงครับเพื่อน อ๋อถึงพื้นแล้วไปครับ ครับลง ลงลงลง ภารกิจไล่ผึ้งวันนี้ หลุดลงเลยครับ ต้องลงง่ายหน่อย ลงเชือก เก็บเชือกก่อน เก็บของ หัวหัวหน้าบอกไงไหม แต่ว่ามีน้ำ ไปครับ ไปทำขี้ผึ้ง หัวน้ำ หืม โอ้แหงคอรอไหม
มีน้ำเลย
ฮะ
มันก็สร้างไว้อยู่หน่อยเนาะเฮ้ยน้ำย่อยปุ๊บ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 
เอากินดิละ ซิมเบิ้ง ครับ ดับครบดับไปเรียบร้อยครับผม ออกครับ โอ้น้ำไม่มีเพื่อน น้ำไม่มีครับผม วันนี้วิ่งมาเพิ่งออกเข้าครับผมนี่ฝนก็จะตกเหมือนเดิมครับ ผมมาเห็นไว้รอบนึงแล้วเขาบอกมาแต่ทีนี้มันลงกวนเขาเยอะเกินเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ว่ารอไม่ได้แล้วให้มาออกเลยก็เลยมาครับผม กะว่าจะรอให้น้ำให้เป็นดีๆแล้วก็รอน้ำมันด้วย เขาให้มาออกก็รีบเอาออกครับผมเขาต้องต้องกรีดยางทุกวันครับเนี่ยเขาก็เพิ่งหยดหยดน้ำกรดเสร็จ แล้วก็กลับกลับแล้วเข้ามาเอา หัวน้ำโตอยู่เพื่อนนี่ ถ้ามีน้ำก็ได้สักขวดอยู่ แต่ไม่มีครับผมฟอ เอาไปทำขี้ผึ้งครับ มีแต่แบบ น้ำยัน แต่ก็หวานอยู่นะชิมดูแล้วมีนิดหน่อยๆนะ เหนียว เดี๋ยวใส่ถุงไปทำขี้ผึ้งครับผม ไปครับผมช่วงนี้ไม่ไม่มีเวลาได้ออกเลยครับผมฝนตก แล้วก็ผึ้งก็หายากด้วยครับผมช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ